ชายหนุ่ม รูปงาม ร่ำรวยมหาศาล เหมือนเจ้าชายในฝันปรากฏตัว แต่งงานและเลือกเธอให้เป็นคู่ชีวิต พวกเขาทั้งสองรักและมีความสุขตลอดไป ทว่าคำว่ามีความสุขตลอดไปกลับอยู่ได้เพียงไม่นาน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ช่องเพื่อการเติบโตภายในและการพัฒนาตัวเอง สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอนำหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเขียนไว้เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว แล้วก็ผมเองเนี่ยเพิ่งจะมีโอกาสได้อ่าน ก็เลยอยากจะนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเพื่อเป็นอาจจะเป็นแง่คิดในการใช้ชีวิตของตัวเองได้นะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่านักรบสนามชีวิต เขียนโดยคุณวลินทลานะครับ เป็นของสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊ก เนื้อหานะครับเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าดร.วรัญญา สะอาดเอี่ยมริเท็นนิสนะครับ ในการเล่าในครั้งนี้ผมจะขอแบ่งเป็น part ของชีวิตเป็นช่วงๆนะครับ เริ่มแรกที่ part ที่ 1 เด็กหญิงวรัญญา อย่างที่บอกไว้เมื่อครู่นี้นะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทยเรานะครับ รวมทั้งผู้หญิงคนเดียวกันนี้นะครับ ได้แปลหนังสือสุดยอดหลายๆเล่มอีกด้วย ในช่วงเริ่มต้นของชีวิต เด็กหญิงวรัญญาไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง หรือมีโอกาสมากมายเท่าคนอื่นๆ รวมทั้งเธอเองบอกว่าหน้าตาของตัวเองก็ไม่ได้สะสวย แถมยังผิวเข้มมากๆอีกด้วยนะครับ ไอดอลของเด็กหญิงวรัญญาในวัยเด็กเป็นบุคคลสำคัญ ผู้เป็นต้นแบบการใช้ชีวิต คนคนนั้นนะครับ ไม่ใช่ผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง หรือเป็นดารานักแสดงใดๆ เหมือนที่เด็กในวัยเดียวกันมักจะคลั่งไคล้ ไอดอลของเด็กหญิงวรัญญาตอนนั้นคือยายของตัวเองนะครับ ยายของเด็กหญิงวรัญญา เธอเป็นชาวสวนบ้านนอกเต็มขั้น ไม่ได้เรียนหนังสือสูงๆจากที่ไหน อาชีพของเธอนะครับ คือการหารายได้จากเหล่าพืชพันธุ์ที่ปลูกเป็นสวน ซึ่งก็อยู่ไม่ห่างจากบริเวณบ้านนั่นเอง แม้เรี่ยวแรงก็ไม่ได้มีมากมายเหมือนเมื่อครั้งยังอายุน้อยๆ แต่เธอก็มีความอดทนเป็นเลิศ ยายนะครับมีวิธีพลิกแพลงดัดแปลงผลผลิตจากธรรมชาติมากมาย จากมันสมองอันปราดเปรื่อง ซึ่งไม่ได้ชราไปตามวัย เธอใช้พลังกายพลังใจพลังความคิดของตัวเองอย่างเต็มที่ ยายสามารถมองเห็นรายได้จากทุกสิ่งที่อยู่รอบกาย ทั้งด้วยความที่เป็นคนไม่ได้ฟุ้งเฟ้อตามกระแสของโลกยุคใหม่ สิ่งนี้ก็เลยกลายเป็นคำสอนแบบไม่ต้องพูด และสร้างความจดจำที่ดีให้แก่เด็กหญิงวรัญญา สิ่งที่เธอมั่นใจว่าการใช้ชีวิตแบบสู้ไม่ถอยนี้จะช่วยให้เธอประสบความสำเร็จได้นั่นคือ ตัวเลขในบัญชีของยายที่เธอไปแอบเห็นมา ยายนะครับมีเงินเก็บอยู่ในบัญชี 10 ล้านบาทนั่นเองครับ ช่วงชีวิตอันดับที่ 2 นางรำวรัญญา เมื่อเด็กหญิงใช้หลักคิดของยาย เธอนำความสามารถที่มีอยู่ คือเรื่องของการรำไทยมาตั้งวงและหารายได้เสริม จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ความกล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ กล้าส่งมอบผลงานที่มีคุณภาพ ส่งให้เธอได้รับการบอกปากต่อปาก จนวงของเธอได้รับความนิยมอย่างมาก จนไม่ต้องวิ่งหางานอีกแล้ว แต่จะมีลูกค้ามาจองเองถึงที่บ้าน รายได้จากการทำงานเธอก็นำไปต่อยอด ซื้อทองคำทั้งเก็บเองและให้เพื่อนผ่อนจนได้ดอกเบี้ยเพิ่มเติม จนทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกลายเป็นเศรษฐีย่อมๆ ด้วยวัยเพียงไม่ถึง 20 ปี ส่วนที่ 3 นะครับ เรื่องของนางสาววรัญญา เมื่อเติบโตขึ้น จังหวะชีวิตในมหาวิทยาลัยทำให้ต้องเลิกวงไป ทว่าก็มีโอกาสใหม่ๆที่เปิดออกมา สาวน้อยวรัญญานะครับ ที่พูดภาษาอังกฤษได้ไม่กี่คำ อาศัยความกล้า ความจริงใจและทำเต็มที่ จนสามารถเป็นตัวกลางจับคู่ธุรกิจ ระหว่างชาวต่างชาติและคนไทย จนสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ แล้ววันหนึ่งเธอก็ดิ้นรนไขว่คว้าโอกาส จนได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศฝรั่งเศสและอังกฤษ ระหว่างที่กำลังเรียนมหาวิทยาลัย พอจบปริญญาตรี เธอมั่นใจในตัวเองมาก จนตัดสินใจไปเรียนต่อปริญญาโทและปริญญาเอก โดยขอรบกวนเงินจากครอบครัวเพียงแค่ค่าเครื่องบิน ค่าที่พัก และค่าเทอมเฉพาะในปีแรกเท่านั้น ที่เหลือเธอจะหางานทำและส่งตัวเองให้เรียนจบด็อกเตอร์ให้จงได้ ส่วนที่ 4 วรัญญา The Waitress ประเทศที่เธอเดินทางไปคือออสเตรเลีย ในเวลากลางวันเธอก็ไปเรียนหนังสือโดยหวังว่าใบปริญญาจะนำพาโอกาสใหม่ๆ กับรายได้มากมายมาช่วยจุนเจือครอบครัว ในแต่ละวันหลังจากที่เรียนหนังสือเสร็จ เธอก็ไปทำงานที่ร้านอาหารไทย ทำทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบ ตั้งแต่หั่นหมู หั่นไก่ หั่นเนื้อ ครั้งละ 20 กว่ากิโล ทำทอดมันกองโตหลายสิบกิโล เสิร์ฟ ทำความสะอาดและล้างส้วม เป็นการทำงานที่หนักและเหนื่อยมาก นอกจากนั้นยังหารายได้เสริมด้วยการทำแซนด์วิชไปฝากขาย ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปเป็นครูสอนภาษาไทยและรำไทยให้แก่เด็กต่างชาติ เธอตั้งใจมากจนเป็นที่รักของเด็กๆ รวมทั้งได้รับรางวัลครูยอดเยี่ยมอีกด้วย ยังไม่พอนะครับ เพราะอยากร่ำรวยเร็วๆ จึงมองหาคนต้นแบบใกล้ตัว และพบว่าเพื่อนที่มีรายได้งดงามนั้น เขาทำงานขายประกัน วรัญญาจึงตัดสินใจเพิ่มรายได้ด้วยการไปสอบ จนกลายเป็นพนักงานขายประกันอีกอาชีพหนึ่ง เธออดทนอย่างมาก บางวันแทบไม่มีเงินกินข้าว แต่แล้วทุกอย่างก็ผ่านไปได้ สุดท้ายเธอก็ได้รับปริญญาโทเป็นเกียรติภูมิให้กับตนเองและครอบครัว เป้าหมายต่อไปคือปริญญาเอก ส่วนที่ 5 วรัญญา The Founder พอเรียนจบโท นอกจากต่อปริญญาเอกแล้ว เธอตัดสินใจลงทุนเปิดหนังสือพิมพ์ภาษาไทย ชื่อว่ารวมไทยหรือไทยเพรส ในประเทศออสเตรเลีย และเปิดบริษัทไทย PR International เพื่อประสานงานสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานของรัฐบาลออสเตรเลีย จากเด็กชาวสวนบ้านนอกธรรมดา บัดนี้เพียงแค่อายุ 30 ปี เธอกลายเป็นผู้แทนการค้าระหว่างประเทศ ทั้งก่อตั้งองค์กรหอการค้าไทยออสเตรเลีย ประจำประเทศออสเตรเลียอีกด้วย บทชีวิตที่ 6 วรัญญา The Millionaire นอกจากความสำเร็จในหน้าที่การงาน เรื่องความรักของเธอก็ชื่นมื่นไม่แพ้กัน โอลาฟ ลิเทนนิส ลูกชายรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศควบกระทรวงแรงงาน และรัฐบุรุษแห่งประเทศลัตเวีย ได้มอบรักแท้ให้แก่เธอเพียงผู้เดียว ชายหนุ่ม รูปงาม ร่ำรวยมหาศาล เหมือนเจ้าชายในฝันปรากฏตัว แต่งงานและเลือกเธอให้เป็นคู่ชีวิต พวกเขาทั้งสองรักและมีความสุขตลอดไป ส่วนที่ 7 วรัญญา The Falling Angel ทว่าคำว่ามีความสุขตลอดไปกลับอยู่ได้เพียงไม่นาน หลังการแต่งงานสักพักในปี 2000 วิกฤต .com จากสหรัฐอเมริกาและการล่มสลายทางธุรกิจซอฟต์แวร์แพร่กระจายไปทั่วโลก สามีของวรัญญากลายเป็นคนล้มละลายด้วยหนี้สินหลายร้อยล้านบาท ต้องระเห็จออกจากแมนชั่นสุดหรูเพื่อไปอาศัยอยู่ในห้องเช่าราคาถูก จนเธอรู้สึกเจ็บแค้นไม่อยากเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง เธอโทษชะตาฟ้าลิขิตและเหนือสิ่งอื่นใดเธอโทษสามีว่าเป็นต้นเหตุ แรงใจที่หดหายไปอย่างต่อเนื่องทำให้ตัดสินใจทำในสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ต่อเมื่อเวลาผ่านไปจึงได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ตัดสินใจทำกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเธอ เอาละครับที่ผมนำเนื้อหามาเล่าย่อๆเนี่ยเป็นเพียง1 ใน 3ของเล่มเท่านั้นนะครับ ดังนั้นถ้ามีโอกาสคุณอาจจะหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านได้เพราะว่าผมยังพบว่ายังมีขายอยู่ในแอปออนไลน์ต่างๆนะครับ ผมขอแถมให้นิดนึงว่าเหตุการณ์ที่เธอทำเนี่ยเหมือนเป็นการประชดแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ค่อยๆพลิกฟื้นขึ้นมา จนวรัญญานะครับหรือพี่หนึ่งของผมเนี่ยสามารถจะพลิกฟื้นแล้วก็กลายเป็นโค้ชกลายเป็นครูและกลายเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ บทส่งท้ายของเรื่องนี้นะครับ สำนวนและพรรณนาโวหารของดร.วรัญญาและคุณวรินทราที่เขียนในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าช่วงชีวิตที่ได้อ่านเหมือนกำลังฟังบทเพลงที่มีอยู่หลากหลายจังหวะ ชีวิตตอนเด็กนะครับเหมือนฟังเพลงลูกทุ่งซื่อๆอยู่กับธรรมชาติและการเติบโต ชีวิตตอนเรียนเหมือนฟังเพลงป๊อปเข้าใจง่ายๆมีความฝันโหยหาในสิ่งที่ปรารถนา ส่วนชีวิตตอนทำงานต่างประเทศเป็นเหมือนเพลงร็อกสั้นๆร้อนแรงหากเปี่ยมด้วยพลัง ส่วนชีวิตตอนแต่งงานเหมือนเพลงบัลลาดความรักซึ้งๆที่โลกนี้มีเพียงเราสองคน สำหรับชีวิตช่วงเจอวิกฤตซึ่งผมไม่ได้เล่านะครับเหมือนการฟังเพลงแจ๊สคือการผสมผสานนุ่มลึกเข้าใจสงบและงดงาม ออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นนักฟังเพลงอะไรขนาดนั้น แต่เพลงส่วนใหญ่เนี่ยที่ฟังก็มาจากการดูหนัง แต่ในระหว่างอ่านเนี่ยรู้สึกแบบนั้นขึ้นมาจริงๆและอ่านเพลินได้พลังใจที่มากเกินความคาดหมายเลยนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าแอบมีน้ำตาไหลหน่อยนึงด้วยนะครับแต่ขอไม่บอกว่าเป็นตอนไหนเนอะ ก่อนจบที่อยากจะบอกก็คือ ทั้งการอ่านของคุณและของผมอาจจะให้ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน จึงไม่จำเป็นจะต้องเชื่อผมเลยแม้แต่น้อยนะครับ เอาละครับ จริงแล้วเนี่ยผมมีการสัมภาษณ์พี่หนึ่งนะครับ ไว้ในรายการ Life Journey Podcast ซึ่งคุณสามารถจะรับชมได้ ต่อจากคลิปนี้เลยนะครับ เอาละครับ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ